แบบจานใหญ่มากแล้วสองคนก็แบบกินได้นะคะ
ใครมาเหรอ ใครมาไล่พ่อแชมป์อ่ะ
รอนิดนึงนะตอนนี้
กลางคืนแล้วเนาะ ดึกแล้วมาทำไมนะ
ใช่เราจะซื้อคาปูเย็น แล้วก็ดื่มในรถ
แล้วยังไม่ง่วงเหรอลูก
No, я рада, что мы нашли.
ยังไม่ง่วงเหรอ
Нет,
สวัสดีได้ไหมเนี่ย ขอมือได้ไหมเนี่ย
ну,
โอเค ขอมือก็ยังได้อยู่ กลางคืนก็ขอมือได้อยู่
На машину поставить пока никто не съест.
<laughs> เก่งจัง
แบบหยิบไม่ค่อยเลย
ไม่น่าเก่งจัง
เอาคาปูชิโน่
สุดหล่อ
นี่นะคะของเขา
สุดหล่อคนละ
ดีมากนะคะ ฉันจะเอากับ
มืดแล้วนะลูก
วัน
แล้วก็ยังทำงานอยู่เลยโคล่าเฝ้ายามอยู่หน้าบ้านกับใคร กับพี่กระปูครับ กับพี่กระปูครับ
Спасибо.